สวัสดีค่ะ มาพบกับ Pui supon channal อีกแล้วนะคะ วันนี้จ้ามาในคอนเทนต์นะคะ มาในคอนเทนต์เกี่ยวกับการจดทะเบียนสมรสไทยนะคะ ซึ่งอันนี้นะคะจะเป็นเกี่ยวกับการจดทะเบียนสมรสระหว่างคนไทยนะคะกับชาวต่างชาตินะคะ ค่ะมื้อนี้เราจะมาบอกเกี่ยวกับเอกสารนะคะ ที่ใช้ในการจดทะเบียนสมรสเนาะ ค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ ที่เราจะเว้าถึงนะคะ คือเอกสารส่วนของคนไทยนะคะ ซึ่งเอกสารที่จะใช้ในการจดทะเบียนสมรสจะต้องมีเอกสารคนไทยแล้วก็เอกสารชาวต่างชาติ เดี๋ยว Pui จะมาเว้าเกี่ยวกับเอกสารส่วนของทางคนไทยก่อนนะคะ อันดับแรกนะคะ สิ่งที่เราจะต้องทำนะคะ เราจะต้องไปสอบถามล่วงหน้าก่อนนะคะ เพื่อจะได้เตรียมเอกสารให้ถูกต้องนะคะ อันดับแรกนะคะ เอกสารส่วนของคนไทยนะคะ ก็คือคำร้องขอนิติกรณ์นะคะ ก็คือขอได้จากทางอำเภอเนาะ อย่างที่สองนะคะคำร้องขอจดทะเบียนสมรสนะคะ แล้วก็บันทึกคำสอบสวนนะคะ อันนี้ก็ขอได้จากที่ทางอำเภอนะคะ อันดับ3นะคะก็คือหนังสือเดินทางหรือบัตรประจำตัวประชาชนพร้อมสำเนา1ชุดนะคะ อย่างที่4นะคะก็คือทะเบียนบ้านไทยของเรานะคะ พร้อมสำเนา1ชุดนะคะ ถ้าบางทีอาจจะมีกรณีใช้ใบสูติบัตรของเรานะคะ ก็เตรียมไปด้วยเนาะแล้วก็พร้อมสำเนา1ชุดนะคะ อย่างที่5นะคะก็คือใบเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะคะ ถ้ามีนะคะ กรณีถ้ามีนะคะ พร้อมสำเนา1ชุดนะคะ ส่วนอย่างที่6นะคะก็คือหนังสือรับรองสถานะโสดนะคะ ตรงนี้นะคะก็แล้วแต่อำเภอนะคะ อันนี้เป็นส่วนของคนไทยนะคะ ค่ะอย่างที่7นะคะก็คือเอาพยานไปด้วยเนาะ2คนนะคะ พร้อมหนังสือเดินทางบัตรประชาชนหรือสำเนาทะเบียนบ้านของพยานนะคะ โดยพยานคนแรกนะคะจะต้องเป็นญาติพี่น้องนะคะที่เกี่ยวข้องกับทะเบียนราษฎร์นะคะ ส่วนพยานอีกคนนึงนะคะ คนที่สองนะคะก็จะต้องเป็นล่ามนะคะ ซึ่งจะต้องเป็นพยานที่สามารถพูดภาษาอังกฤษได้นะคะ เพราะว่าพยานจะต้องแปลนะคะ ข้อมูลเอกสารนะคะ ที่เกี่ยวกับคำร้องขอนะคะในการจดใบทะเบียนสมรสนะคะ ค่ะอันดับที่8นะคะที่จะต้องทำนะคะ กรณีคนที่เคยจดทะเบียนสมรสมาแล้วนะคะ ก็ควรจะต้องมี ใบหย่านะคะพร้อมสำเนาไปด้วยนะคะในกรณีหย่าแต่ ถ้าบางคนนะคะ คู่สมรสเดิมนะคะกรณี เสียชีวิตนะคะก็นำใบ เขาเรียกว่า ใบ มรณบัตรนะคะของ เขาเรียกว่าคนที่เคยจดทะเบียนสมรสด้วยนะคะถ้าเสียชีวิตนะคะก็ต้องมีมาแสดงด้วยเนาะ แต่ว่าก็จะต้องมีใบรับรองแพทย์ด้วยนะคะในกรณีที่ถ้าตั้งครรภ์นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะจะฝ่ายหญิงเนี่ยจะต้อง เขาเรียกว่ายังไงนะคะ จะต้องมี310วันนะคะ ในการ ตรวจใบตั้งครรภ์นะคะตรวจใบตั้งครรภ์ ก่อนที่จะจดทะเบียนสมรสนะคะ ค่ะต่อมาค่ะเอกสารส่วนของชาวต่างชาตินะคะอย่างแรกเลยนะคะจะต้องมีหนังสือเดินทางพร้อมสำเนานะคะ1ชุด อย่างที่2ก็คือหนังสือสถานะ ที่แสดงว่าโสดนะคะจะ เขาก็เรียกว่าใบอนุญาตสมรสนั่นเองนะคะต้องมีอายุไม่เกิน3เดือนเนาะ กรณีนี้ชาวต่างชาตินะคะจะต้อง อาจจะยุ่งยากนิดนึงนะคะจะต้อง ไปสอบถามนะคะทาง ประเทศเขานะคะสำนักงานของประเทศเขาให้เรียบร้อยก่อนที่จะกลับมาที่ไทยนะคะจะดีมากเลยนะคะจะได้ไม่ต้องยุ่งยากเนาะ แล้วก็ อย่างต่อไปนะคะ ก็คือ ใบเปลี่ยนชื่อหรือนามสกุลนะคะถ้ามีก็เอาเตรียมทำเป็นสำเนามาด้วยนะคะ แล้วก็อย่างที่4กรณีจดทะเบียนสมรสมาก่อนแล้วก็ต้องมีใบหย่านะคะ ซึ่งทั้งหมดนะคะฝ่ายต่างชาตินะคะจะต้องนำมาแปลเป็นภาษาไทยด้วยนะคะ เพราะว่า เวลาจดทะเบียนสมรสเขาจดในไทยใช่ไหมคะก็จะต้องแปลจากอังกฤษมาเป็นไทย นะคะก่อน เพื่อให้เจ้าหน้าที่ได้รับทราบนะคะ แล้วตรงนี้นะคะ มีอย่างหนึ่งนะคะที่ จะพูดให้ฟังนะคะก็คือเกี่ยวกับ สถานทูตนะคะเวลาที่ ไปสถานทูตนะคะ ในกรณีที่ต้องการใบ ยืนยัน ในการโสดนะคะ กรณีที่ชาวต่างชาตินะคะไม่ได้อยู่ต่างประเทศนะคะ ก็สามารถที่จะติดต่อสถานทูตในไทยนะคะ ให้ญาติพี่น้องนะคะที่อยู่ต่างประเทศไปขอหนังสือรับรอง การแสดงตัวตนเป็นโสดได้ นะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็จะสามารถรับรองใบโสดได้ในกรณีที่ชาวต่างชาติอยู่ในประเทศไทยนะคะ เพื่อไม่เป็นการยุ่งยากเนาะ ค่ะ ซึ่งทั้งหมดที่ปุ้ยพูดมาเป็นเอกสารทั้งหมดนะคะ เกี่ยวกับการจดทะเบียนสมรสในไทยนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ต้องการที่จะจดทะเบียนสมรสในไทยกับชาวต่างชาตินะคะ ก็ขอให้เตรียมเอกสารไปให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาแล้วก็นัดวันเวลา ไว้นะคะ เตรียมพยานให้เรียบร้อย นะคะ แล้วก็ไปที่ สถานที่ที่นัดหมายไว้นะคะ ตามอำเภอที่ได้นัดวันเวลาเพื่อที่จะไปจดทะเบียนสมรสนะคะ เพราะว่าในแต่ละวันนะคะเขาก็จะมีจำกัดคู่ เพราะตรงนี้เราจะต้องให้ความสำคัญนิดนึงนะคะ ในการไปจดทะเบียนสมรสเนาะ ค่ะสำหรับวันนี้ปุ้ยก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อน สุพร Channel ขอลาเพื่อนๆไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายจ้า